สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันครับวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูวิธีการและขั้นตอนนะครับในการดูดบอลประเภทปั๊มบูมนะครับว่ามีวิธีการและขั้นตอนอย่างไรนะครับเดี๋ยวตามมาดูพร้อมกันนะครับเชิญครับ
กรณียิงคอนกรีตเสร็จแล้วนะครับให้เหลือคอนกรีตไว้ใน hopper ประมาณ ระดับต่ำกว่าใบกวนเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับทำการดูดที่รีโมทคอนโทรลประมาณ 4-5 stroke นะครับเพื่อให้คอนกรีตไหลมาที่บริเวณท้าย hopper นะครับ จากนั้นนะครับดำเนินการวางบูมลงนะครับให้บูมสี่ขนานกับพื้นนะครับ จากนั้นนะครับยกปลายท่อยางขึ้น กรอกน้ำลงไปประมาณ20 ลิตร จากนั้นนะครับใช้บอลนะครับยัดเข้าไปบริเวณปลายท่อยาง พร้อมกับกดดูดประมาณ 4-5 stroke นะครับ เมื่อลูกบอลวิ่งเข้าไปในท่อยางให้ทำการหยุดดูด หลังจากนั้นให้ยกบูมขึ้นประมาณ 45 องศานะครับจากพื้นนะครับพร้อมกับทำการดูดที่รีโมทคอนโทรลนะครับ ใช้ค้อนเคาะบริเวณท่อแนวนอนนะครับให้สังเกตจากการฟังเสียงนะครับถ้าสมมติลูกบอลไหลมาที่บริเวณ hopper แล้วนะครับเสียงท่อจะเป็นเสียงสูงนะครับ
ครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ท่านรับชมไปเบื้องต้นนะครับเป็นวิดีโอแนะนำวิธีการดูดบอลประเภทปั๊มบูมนะครับอย่าลืมนะครับนำไปใช้งานนะครับอย่าลืมนะครับเลือกใช้นะครับสินค้าเอเวอร์ดามนะครับสินค้าที่มีมืออาชีพคอยดูแลครับสวัสดีครับ